ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่เกมเอ่ออะไรวะ Haunted นะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นคลิปแรกนะที่ผม ได้มา cast หน่อยนะฮะ เกม Haunted ก็เป็นเกม ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่า Haunted ก็คือ ผีสิงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ รอบนี้ผมก็จะมาลอง ลอง test ดูนะครับ เนื่องจากว่า โปรแกรมผมนี้ก็ เครื่องผมเป็นเครื่องเก่าแล้วนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะเล่น อ่านะครับ เราเล่นเราต้องเล่นด่านแรกให้ผ่านก่อนนะครับ เล่นในโหมดของ ฮันนะครับ คือ การล่านะฮะ เรา เราจะล่าหรือเขาจะล่าเรา นะฮะ เดี๋ยว ไปติดตามกันเลยครับ ก็ขอเล่นใน normal ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็คลิปแรกนะฮะ ก็ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า เกมนี้มีอะไรหรือเปล่า นะฮะ เพิ่งลองจริงๆนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามาแนวไหนอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมว่ามันก็คงจะ น่ากลัวอยู่ เลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่น้อย สำหรับเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับ ใน Steam นะฮะ ก็ลองไปโหลดมาเล่นดู มี ดี แอล ซี ให้เราเล่นด้วย น่าตกใจมากเลยทีเดียวครับ ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะผมอัดในโน้ตบุ๊กก็อาจจะดูภาพกากๆ เปิดมานี่ก็น่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับ อะไรวะ นี่ยังเป็นแค่ฉากใช่ไหม
What would you do if you woke up in a place you have never seen before?
จะดูหวั่นไหวแค่นี้ ใส่หูฟังด้วยถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ ดังมากเลยครับเวลาใส่หูฟังแล้ว ดูน่ากลัวมาก มือใครมือกูใช่ไหม ภาพดูแปลกๆดู หวั่นไหวเหลือเกิน นะครับ นี่มีอะไรเปล่า เฮ้ย ฟ้าผ่านะครับ ตกใจครับ เฮ้ยรถ มีรถ ก่อน รถมีอะไรเปล่า เฮ้ย ไม่มีนะ โอ๊ย อ่าผมตกใจฟ้าผ่าตลอดเลยนะ ไม่มี
As you are all aware of, the adaptation process is the most important process during our pre-specification assignment.
อ๋อ แบบ
This is why we have chosen to alter Facility one oh nine's objectives
ทดสอบให้เรา เก็บได้ไหมเนี่ย
from destruction to adaptation.
อ๋อเก็บได้ด้วย
We need this building, this facility. We cannot risk losing it.
อ้าวเฮ้ย
Destruction of the facility is out of the question. The distance from Coles to Green Park is minor,
กรีนปาร์ค เหรอ
perfect for our needs. It shouldn't be too difficult to come up with a convincing story of why the park is closed to the public.
มีถังน้ำมันด้วยมันให้เราเอาถังน้ำมันไปที่เอ่อ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุด เรียกว่าอะไรวะ power plant อ่ะ อ่า ครับ อืม นี่อะไรวะ อ๋อเซฟนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยมา ลองดูแล้วนะว่าเป็นยังไง อ่ะไม่มีภาษาอะไรให้ให้กลัว เรียกว่าอะไรดีครับ ครับผม อ่ะได้แล้วนะฮะ เป็นจุดเซฟไม่มีอะไร แล้วไปฉายหยิบไงอ่ะ ลูกฟ้า เลขหนึ่ง เลขสอง ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เอาเฮ้ยอ๋อหรี่แสงได้ด้วยนะครับ อืมเลื่อนสกอร์เมาส์เพื่อหรี่แสงอ่าใช้ได้ครับ มีแบตหมดด้วยใช่ไหม นี่เราต้องเข้าไปใน theme park จริงๆ เฮ้ยเหี้ย What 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 คือที่อะไรอ่ะ ผมไม่ไปทางนั้นได้ไหม ผมมีทางอื่นไหม โอ้ยเหี้ย มันไปหรือยังอ่ะ มันไป โอ้ โอ้ ผมว่าเราสมควรที่จะ ตกไปอย่างเดียว ครับ ตื่นเต้นเลยนะแล้วกูก็แคสคนเดียวด้วย โอเค คือเมื่อกี้เราต้องหนีมันยังไงอ่ะ เหี้ยกูไม่กล้าเข้า เฮ้ย ชีวิตมันต้องเดินต่อไปใช่ไหมครับ หนทางยังอีกยาวไกล มีหมดเล่นสักสองสามคนไหม มันเข้าไปได้แน่นะ เท่มากเลย ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม อย่าโผล่มาแบบวับวับนะ อ๋อนี่คือจุดที่เราอยู่ครับ หืม อะไรอ่ะ
All operations have ended in a success.
นี่
Green Park Power Station is ready to receive new visitors. Area is secured and outside disturbance is not a concern.
เรือถูกป้องกัน security อ่า เมื่อกี้ผม ยังไงอะเราต้องพลิก หน้ายังไง อ๋อ เชิญข่าวคุณซ้ายออน เราต้องทำอะไรต่อ เฮีย เฮีย กูกลับแล้วเออโอเค แม่ง เมื่อกี้คือมันใช่ไหม มันเป็นตัวอะไรเราสู้ได้หรือเปล่า แบบหยิบท่อนไม้มาฟาดมันได้ไหม โอ้โหโคตรหวั่นไหวเลยคุณ นะครับ แล้วกูต้องไปโอ้โห นี่ไกลด้วย เราต้องทำไงครับหลบมัน ด้วยวิธีไหน หรือว่ามีอะไร สู้มันได้หรือเปล่า เชี่ยอะไรวะแบบ เราต้องแบบอ้า อ้า เออ เออ อ้า มาทุกทางเลยไอ้เหี้ย ไฟฉายกูนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลย นะ อันนั้นคือตัวของมันใช่ไหมเป็นตัวตน คล้ายๆ Slender Man นะเพราะผม เท่าที่ผม ไม่รู้นะเคยแบบได้ยินเรื่องเล่าของพวกฝรั่งมา ว่าจะมีพวกเอ่อแบบนี้เป็น Slender Man ก็คือพวกที่อยู่ในป่า นะครับ Slender Man นี่คือมันจะเป็น เหมือนคล้ายๆปีศาจพวกปีศาจโลก อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ อ้า อ้ากูโดนอะไร เหี้ย อ้า อะไร เหี้ยอะไร กูถึงแล้ว นี่แหละ power plant เนี่ย ทำไงต่อ กดเหรอ ติดแก๊สใส่แก๊สใช่ไหม แก๊สตรงไหน เหี้ยไม่มานะ ไม่มีโผล่มานะ ไฟฉายขอเก็บไฟฉายก่อนได้ไหม ทำไมหรอทำไมต้องมีถ่านเยอะด้วย บอกว่าไฟฉายมีแบตหมดด้วยอ่ะ กดตัว อาร์ ทำไมอ่ะ อ๋อเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ โอ้กูเปลี่ยนไปแล้ว เยี่ยมมืดอะไร มันเติมแก๊สนานจัง มันเข้ามาไม่ได้ใช่ปะ อะไร อะไร อะไรอ่ะอ่านไม่ทัน ต้องต้องไปทางไหนต่อ ไปช่วย มันไปทางไหนอ่ะ ผู้ชม ไม่ไหวจริงๆนะฮะสำหรับเกม เฮ้ยเชี่ย เชี่ยอะไร อ้าย อ้าย อ้ายอะไร มาจากตรงไหนโอ้ เหี้ย ไปยัง ไปเถอะกูขอร้อง อ้าอ้า อ้ามึงสู้กูใช่ไหม สัตว์กูมีไฟฉายนะไอ้เหี้ย มีไฟฉายนะ ตบหน้าเลย ไอ้อย่าติดต้นไม้ มึงจะไปไหมมึงไม่ไปจริงๆใช่ไหม มึงต้องให้กูไล่ใช่ไหม ท่อนไม้ฟาดหน้าเลยเดี๋ยวว่า อย่านะ สู้ก่อนนะเว้ย ถ้ามันเป็นเหมือนตัว Slender Man ผมว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นปีศาจ แนว ไม่ใช่หลอนขนาด อ้าว ไอ้เหี้ยแต่มันวาร์ปได้คืออะไร ปีศาจ อ้า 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 ทางไหนก็ไม่ให้กูไปกูจะไปทางไหนเพื่อน นายบอกเราสิว่านายต้องการอะไรจากเรา จะเอาอะไร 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 เพื่อน นะฮะ save เซิร์ฟไม่มีให้กูเลยใช่ไหม นี่คือต้องร่วมสดใช่ไหม ฮะ นี่อ่ะ ผมผมหวั่นไหวเลยทีเดียวนะครับ ครับเรามาถึงที่หนึ่งแล้วผมว่าตรงนี้คงไม่มีอะไรนะ แล้วไงต่อ เราต้องปีนข้ามรั้วไปใช่ปะ เราต้องทำไงอ่ะ ไปไหนต่อ ผม touch on power plant แล้วอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่า เราต้องไปไหนต่อ มันคืออะไรอ่ะ เฮียอะไร เฮียอะไร อะไร อ้า ตายเหรอ ยังแล้วนั่นใคร เฮ้ยใคร เฮ้ยเราด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย ข้างหลังอะ เหี้ยตก อ้า ตายเหรอ ตายเลยเหรอ ฮะ ผมโดนอะไรอ่ะ โอ้ฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนนะครับพักไว้ที่เท่านี้นะเนื่องจากว่าโอ้โหหลอนจริงๆนะครับ